ในวิดีโอนี้ครับจะแสดงการใส่ลูกศรชี้ไปยังส่วนต่างๆของภาพ โดยใช้ FastStone Capture เริ่มต้นกันที่จับภาพก่อน ในการจับภาพในที่นี้ก็จะจับภาพเฉพาะพื้นที่นะครับก็คือเลือกพื้นที่ในการจับภาพนั่นเอง โดยการคลิกไปที่ปุ่มนี้ เมื่อคลิกไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นเส้นตัดแบบนี้ จากนั้นก็ไปยังมุมบนซ้ายของภาพที่เราจะจับภาพนะครับ จากนั้นก็ลากคลุมยังพื้นที่ที่เราต้องการจะจับภาพแล้วก็ปล่อยเมาส์ จากนั้นภาพที่เราจับมาก็จะปรากฏในหน้าต่าง Editor ต่อมาเวลาที่เราต้องการจะใส่ลูกศรชี้ไปยังส่วนต่างๆให้เราคลิกไปที่ Draw แล้วก็คลิกไปที่ลูกศร ลูกศรนี้จะมีอยู่ 2 แบบด้วยกันนะครับ แบบแรกก็จะเป็น Line แบบที่ 2 ก็จะเป็นแบบ Fancy Line นะครับ แบบแรกกันก่อนไปที่ Line ก็คลิกไปที่ Line นะครับ จากนั้นก็กำหนดจุดเริ่มต้น จุดเริ่มต้นก็คือหางของเมาส์นั่นเอง แล้วก็ลากไปยังตำแหน่งที่เราต้องการจะชี้นะครับ แล้วก็ปล่อย เราก็จะได้ลูกศรชี้ในลักษณะนี้นะครับ จากนั้นเราก็สามารถจะมาปรับแต่งตัวเลือกของลูกศรได้ที่ด้านล่างนะครับ ในการจะปรับแต่งนะครับให้เราคลิกไปก่อน แล้วก็มาปรับแต่งตรงนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นสี เปลี่ยนสีได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีสีสำเร็จรูปนะครับ ว่าจะเลือกเป็นสีไหน แบบนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นความกว้างนะครับ อันนี้ก็จะเป็นลักษณะของลูกศรจะเป็นลักษณะแบบไหน อันนี้ก็จะเป็นเส้นนะครับ เส้นประเส้นตรงปกติ อันนี้ก็จะเป็นแบบ outline นะครับ สามารถจะใส่ outline ของลูกศรได้ อันนี้ก็จะเป็นสีของ outline อันนี้ก็จะเป็นการปรับความทึบของลูกศร อันนี้ก็จะเป็นการกำหนดว่าเราจะใส่เงาหรือเปล่านะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นตัวเลือกของการใส่เงานะครับ อันนี้ก็จะเป็นแบบลาย คราวนี้เราก็จะมาดูกันที่ Fancy Line บ้าง Fancy Line ก็คลิกไปที่ตรงนี้ จากนั้นก็กำหนดจุดแล้วก็ลากเมาส์ไปชี้ยังตำแหน่งที่ต้องการแบบนี้ จากนั้นเราก็สามารถจะมาปรับตัวเลือกได้นะที่ด้านล่างก็ลักษณะเหมือนกันนะครับ ก็คือสามารถจะเลือกสีได้ เลือกสีหรือจะเลือกจากแม่แบบก็ได้ ถัดมาก็จะเป็นความกว้าง เดี๋ยวผมปรับให้มันลากให้ดูไกลๆหน่อย แบบนี้ อันนี้ก็จะเป็น N นะครับ ช่วงหางของลูกศรนี่จะเป็นแบบไหน ตรงนี้ก็จะเป็นรูปแบบ ก็มีให้เลือกหลายรูปแบบนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของ End size นะครับ ก็คือหัวลูกศรนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นมุมของมุมกลมๆนะครับ นี่มันจะเป็นอยู่ตรงนี้ อันนี้ก็จะเป็น gradient อันนี้ก็จะเป็นเส้นนะครับ เส้นประหรือว่าเส้นปกติ อันนี้ก็จะเป็น outline แบบนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสีของ outline ความทึบของลูกศร อันนี้ก็จะเป็นการใส่เงานะครับ นอกจากนี้นะครับตรงนี้ก็สามารถจะลากแล้วก็เลื่อนย้ายตำแหน่งได้ ด้านล่างก็เหมือนกันนะครับแบบนี้ หรือคลิกย้ายไปแบบนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็อีก2จุดสามารถจะคลิกแล้วก็ลากเพื่อปรับรูปแบบของลูกศรได้นะครับ แบบนี้ หลังจากที่ปรับแต่งเสร็จเรียบร้อยครับ ก็คลิกปุ่มโอเค จากนั้นเราก็สามารถจะคัดลอกแล้วก็ไปเพจยังโปรแกรมอื่นๆที่รองรับหรืออาจจะเซฟเป็นไฟล์ก็ได้นะครับ นี่ก็จะเป็นวิธีการใช้ลูกศรใน FastStone Capture